จะพาคุณผู้ชมไปดู เออโจรเดี๋ยวนี้มันก็ทำอะไรกันไม่ค่อยอายอ่ะ
ค่ะ
คือทำได้ตรงตรงไปตรงมามากนะคะเขาไปงัดประตูชาวบ้านเขากลางวันแสกๆเลยอ่ะ
ถ้า เป็นโจรนี่มันไม่อายหรอก
เอาเหรอมันไม่มันไม่คิดจะอายเลยใช่ไหม
<chuckles> ไม่มีความอาย
ไม่แต่แต่ก่อนเขายังกลัวมันหน้าตาจะไม่เห็นเออจะเห็นเขาก็ไปกลางคืน
อ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อ นี่เขาไม่ปิดอะไรเลยใช่ไหม
เออเขาเช้าเช้าเนี่ยกลางวันกลางวันอย่างนี้เขาก็ไปงัดบ้านคนได้เพราะเพราะว่าคนไม่ค่อยระวังไงเขาคิดว่าเจ้าของบ้านมางัดเองเพราะมันกลางวัน
ตรงๆ ค่ะ อืม อืมที่ไหนได้ ที่ไหนได้
ที่ไหนได้โจร
ค่ะ
เอาพาไปที่ขอนแก่นนะคะเขาบอกว่าคลิปนี้นะนี่ลงมาทางโลกออนไลน์มีความยาวประมาณสักสามสิบแปดวินาทีนี่ดูดิดูดินะคะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเผยแพร่ในแฟนเพจของ Facebook ยูไลค์ คลิปเด็ดนะคะโดยผู้ใช้บัญชีรายหนึ่งที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของของห้องดังกล่าวเนี่ยกำลังถูกขโมยรายหนึ่งงัดห้องซึ่งน่าจะเป็นในหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าช่วยแชร์พฤติกรรมโจรที่ขอนแก่นด้วยนะครับผู้เสียหายหลายคนแจ้งความไปก็เงียบครับทรัพย์สินเนี่ยสูญหายไปของผมเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้ารวมๆของคนอื่นแล้วอ่ะมันเยอะประเมินค่าไม่ได้ครับ
อืม ตำรวจขอนแก่นคะ
เอา
หันมาดูกันหน่อยนะคะ
นี่
ฮะ
ก็เป็นป้าอาจุมาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่นะ ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอดูเหมือนผู้หญิงเลยแต่ใส่เขาใส่หมวกกันน็อก
ผู้ชายผู้ชายแต่ร่างอ้วน อืม น่าจะเป็นผู้ชายอ้วนๆ
เหรอ
เออ ไม่น่า ดูน่องไม่น่าจะเป็นอาจุม่านะ
อืมคิดว่าเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
อาจุม่าไม่แรงขนาดนี้นะ น่าเป็นผู้ชายดูดูใส่เสื้อ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ก็ฝากไปกับตำรวจที่ขอนแก่นด้วยผู้ชายผู้ชายค่ะ
งัดซะอ๋อผู้ชายผู้ชาย งัดง่ายๆ
อืม
เบาๆ